ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หลายคนถามมาว่าพรุ่งนี้เงินรูดซื้อสินค้าบัตรคนจน หนึ่ง กุมภาพันธ์จะได้กี่บาท บอกตรงๆ ใครที่เป็นรายเก่าได้ สามร้อย บาท ส่วนคนที่เป็นรายใหม่นะครับ ไปยืนยันตัวตนระหว่าง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง ยี่สิบหก มกราคม เนื่องจาก เป็นผู้ผ่านสิทธิอุทธรณ์เท่านั้น คุณจะได้รับเงินย้อนหลังนะครับ แต่ต้องใช้บัตรครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะ คุณจะได้รับเงินย้อนหลัง สองพันเจ็ดร้อย บาท ก็คือเงินย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษาถึงธันวาคมปี หกหก นั่นเองรวมแล้ว สองพันเจ็ดร้อย บาท บวกกับเงินที่คุณจะได้รับในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์อีก สามร้อย รวมแล้วเป็น สามพัน บาท เงินนี้เป็นรูดซื้อสินค้ากดเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถเก็บข้ามเดือนได้ ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนี้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ ได้ใช้บัตรปกติอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่มีการแจกเงินพิเศษเพิ่ม ยังได้รับแค่ สามร้อย เหมือนเดิมในทุกๆวันที่หนึ่งของแต่ละเดือนนะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ